นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ซอยพระแน่เด้อ มือของเด้อ บัดนี้ ในตอนนี้ ฉันสิเว้าต่อเรื่องตามเรื่องในธรรม คันในธรรมสัมมาศาสดาเป็นเรื่อง เฮียมสิจับเอาข้อในลำมหาเวท เทศน์กันฟังเป็นข้อข้อ ขอแจ้งสิกล่าวก่อน อ ผู้ข้าสิว่าขั้นต้นเอิ้นว่าทัศพร ฟังเป็นกลอนต่อกลอน สิว่ากันวันนี้ ฟังเอาเด้อ เยอะแถวโยมเจ้าทัศพรกัณฑ์ที่หนึ่ง ย้อนกล่าวถึงนางผุสดีเนา อยู่เทิงสันฟ้าเป็นเมียเหง้าท่านพระอินทร์ ทุกทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลือวิสัย ทั้งสนมนางในกะมื่นคือกองลานคณะวิมานหอกวาง กองประโคมซอยซื่น เสียงบรรเลงคึกคืน บ่มีมื้อเสียงความเหงา สมกับชื่อว่าเจ้าเป็นเมียเอกองค์อินทร์ ยามสิกินสินอนบ่ยากแค้นพอน้อย มีคนคอยประเคนให้อาหารกินเป็นอยู่ ประดับจันทร์แก่นคู่หอมกุ้มทั่วทะลัง นั่งอยู่เทิงเก้าอี้สนมปานวิปาทพนะแม่ใหญ่ หินกะบ่ได้กาดยุงกะบ่ตอมอยู่ทางบันทมเทิงเนาอยู่เทิงสวรรค์ฟ้า เป็นเวลานั้นยิ่งความเป็นจริงนิมิตเกิดแก่น้องบ่มีหูเมื่อฝัน บุพนิมิตว่านั้นได้บอกเหตุชาวสวรรค์นี่จุติลงมาดอกเกิดภูมิไพพี มาเกิดในเมืองใต้กำเมียต้องใส่ศาสตร์ผุสดีนาฏน้อยได้มองเศร้าเก่าพระทัย คราวนั้นอินทิราชไทยจึงจะต่อเมียรัก เป็นจังใดนางเอ๋ย เย้ย จังค่อยโทรมานั่งการ คราวนั้นผุสดีไทยจึงวันองค์พระพี น้องสิได้จากนี้ ลงไปเกิดที่ใต้ขันในพื้นมนุษย์คน หนีกะหนีบ่พ้น เพราะนิมิตมันสังหรณ์ จิตอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่อยากไกลไล่เว้น จักแม่นเวรอีหยังของได้นำมาหนาวจอง พระอินทาเว้าต่อน้อง อีนางลานาถแพง สุขและทุกข์บ่เหือดแห้ง ชื่อว่าเมืองสวรรค์นางเอ๋ย เข้าเมื่อกำนำท่านหลีกหนีบ่มีใด เข้าเมื่อกำนำใส่กันดารแสนโศก โลกมันบ่เที่ยงมั่นคือด้ามดังนิพพาน ชื่อว่าสงสารนี้หากเวียนตายเวียนเกิดนางเอ้ย ไผผู้นี้บ่พ้นหนักเลิงพ่ออยู่บ่เศร้า บ่ว่าข่อยและเจ้าจำสิพากพ้อยนี้ไปตามกรรมตามเวรก่อนละเดินวันน้องเว้นน้ำปองกำน้ำใสมันจำใจเสียได้ห่างเจ้ากะบ่อยากห่างข่อยกะบ่อยากฮือคือเสียได้ ว่าห่างกันโอ้ โอ้ยนอ พรที่นั่งประสงค์นั้นจงขอพี่เถิดคนดีพี่สิปุ่นแปงตกแต่งแปงประท่านให้ ข้าวนั้นพุทธดีไทยจึงขอพรจากพี่ขั้นสิไก่อีลี น้องขอพรจากอาย10 ข้อจงประทานข้อหนึ่งนั้นย้ำน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไกลตาให้เกิดนำพระราชาผู้ยศสูงคงฟกุสิวิลกุสาไทยนำมาก่อนสั้นพอข้อสองนอพระเนตรเนื้อให้งามเหลื่อมเข้มคำสองตากำแม่ดำปอดบริสุทธิ์ประดุจยปุ่นแปงเอาอย่าได้มีมองเสาข้อสามพระโมคิวคันทะรุยกำเกิงโกงเป็นสีโคงโนงให้งามล้นว่าเลือนคน จังว่าขอสีนั้นให้ได้ซื้อพุทธดีขอให้มี น้ำทัดกระดังเดิมดาเข้าสำหรับข้อที่หาขันนางมีบุตรตาขอให้ได้สายก่อนเป็นคนใจแก่กาพลาสั่งแต่งบุญ ข้อหกนั้นยามข้ามีลูกน้อยจนท้องแก่ขันอย่าตึง อย่าได้หนุนคือคนหมู่ประชาเศร้าบานข้อเจ็ดนั้นยามข้ามีบุตรแล้วนมพนังอย่าได้ย้อนอย่าได้ละได้คอนคือดังสาวสำน้อยให้สมดามว่าดังไม้ ข้อแปดนั้นอันว่าเกษาเส้นในดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่อย่างใด ขอให้พระพิไทยจงประสาทพรทิพย์ข้อเก่านั้นขอให้กายานังพองใสเสมอดาม ข้อ10นั้นยามเมื่อไว้ชราเท่ากายของเฮาให้คือเก่าคำจะได้ที่น้องเว้าให้ใส่เหลื่อมดอกดังไม้ มีเมตตาต่อค่ายโพดหมู่ฝูงสัตว์ นี่ละพร 10 ประการ สิ่งที่นางขอต้าน ขอประทานนำอ้ายองค์อินทร์พระเจ้าพี่ 10 ประการที่นางขอ จงประทานทอดให้กันสมโอว่าดังหมาย เอาละในตอนนี้ ทัศพรกัณฑ์นี้ 19 เรื่องคาถา พอว่าจบพอดีสิไว้ลงกัณฑ์นี้ เอวังที่ตนข้าอาตมาหยุดไว้นี่สาก่อน เอาละเซาพักผ่อนจูบทกลอนไว้แต่เพียงส่ำนี้ บัดกันนา จั่งว่ากันนั่นละเด้อ ศรัทธาโยม โอ้ย นอ